ดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนกันยายน พ.ศ. 2565 ผู้ที่เกิดในราศีตุลคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 18 ตุลาคมถึง 16 พฤศจิกายน ชาวราศีตุลเดือนกันยานี้ถือเป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการวางแผน เตรียมตัวเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับการทำงาน เพียงแต่จังหวะดวงดาวไม่โดดเด่น เรื่องการออกหน้าสักเท่าไหร่นัก เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับงานในลักษณะเป็นเบื้องหลังมากกว่า เช่นการให้คำปรึกษา คอยส่งข้อมูล support คนอื่น สำหรับใครที่อยากเปิดร้านเดือนนี้แนะนำให้เตรียมตัวด้วยการหาช่องทางขาย หาสินค้า หรือดูทำเลที่ตั้งร้าน เพราะเป็นจังหวะที่ส่งผลดี ส่วนใครทำงานประจำอยู่ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านายคอยช่วยเหลือ แบบไม่เปิดเผยตัว อย่างไรก็ตามต้องขอฝากเตือนว่าเดือนนี้คุณจะมีความเครียดเกิดขึ้นได้ ต้องพยายามเติมกำลังใจให้ตนเอง หรือสร้างบรรยากาศในการทำงาน เพื่อให้เรามีพลังเพิ่มมากยิ่งขึ้น เดือนนี้มีดวงดาวโชคลาภเข้ามาให้ลุ้นเล็กๆน้อยๆ อาจไม่ได้มาในรูปแบบของเงิน แต่เป็นสิ่งของเสียมากกว่าเช่น เสื้อผ้าเครื่องประดับ ของขวัญ ของฝาก สิ่งที่ต้องขอเตือนในเดือนนี้คือเรื่องรายจ่ายที่ยังคงหนักอยู่ อาจเป็นเพราะคุณกำลังเตรียมตัวสำหรับการลงทุน นำของมาขาย ปรับปรุงซ่อมแซมร้านหรือบ้านใหม่ เรียกว่ามีรายจ่ายเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนในเรื่องความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่ยังเป็นโสดอยู่ คุณอาจจะได้พบเจอกับความรักแบบไม่คาดฝัน อยู่ดีๆก็เจอกัน หรืออยู่ดีๆเขาก็ติดต่อมา บางครั้งอาจเป็นการทักผิดคน แต่พอคุยไปคุยมาแล้วกลับมีโอกาสได้เป็นแฟนกันในอนาคต ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้ว ขอให้ดูแลเอาใจใส่เรื่องสุขภาพของแฟนคุณสักหน่อย เพราะอาจมีประเด็นโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นในเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของสุขภาพและอุบัติเหตุของตัวคุณเองนั้น ก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะกลางเดือนไปแล้วอาจมีอาการเจ็บป่วย หรือมีโรคประจำตัวบางอย่างเกิดขึ้น บางครั้งอาจเป็นผลมาจากความวิตกกังวลในเรื่องงานช่วงนี้ก็ได้